The sun is shining, shining by the power of heart. The sun is shining.
สวัสดีครับท่านนักศึกษาหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิออนไลน์ทุกท่านครับ ผมพลตำรวจตรีนายแพทย์สมชัยวุฒิณรงค์ตระกูล เป็นผู้ดูแลสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา10วัดผ่องพลอยวิริยาราม นักศึกษาทุกท่านคงทราบแล้วว่าในหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธินี้ประกอบด้วย2เทอม แต่ละเทอมนักศึกษาต้องทำคะแนนให้ได้50คะแนน นักศึกษาจึงสามารถสอบผ่านได้ นะครับ ซึ่งขณะนี้มาถึงตอนนี้นักศึกษาคงจบเทอมหนึ่งเรียบร้อยแล้วทุกท่าน ผมก็ต้องขอแสดงความยินดีไปอย่างยิ่ง กับนักศึกษาทุกท่านที่จบเทอมหนึ่งมาได้ เพราะการที่จะเรียนได้50คะแนนเนี่ยในระหว่างทางเนี่ย มันจะต้องมีสิ่งมาต่อต้านการทำสมาธิการเรียนของเราแน่นอนครับ ไม่เรื่องนั้นก็เรื่องนี้ไม่เรื่องนี้ก็เรื่องนั้น แต่นักศึกษาก็สามารถฝ่าฟันจนจบเทอมหนึ่งมาได้อย่างเรียบร้อย ผมก็ต้องขอแสดงความยินดีมาณโอกาสนี้นะครับ และนักศึกษาก็ทราบว่าการเรียนสมาธิเนี่ย เรียนเฉพาะภาคปฏิบัติก็มีความเข้าใจระดับหนึ่ง แต่ถ้าขาดการปฏิบัติไปแล้ว มันก็จะทำให้ความเข้าใจนี้ไม่เต็มที่ แต่ถ้านักศึกษาท่านใดปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ ก็จะทำให้นักศึกษาเนี่ยเข้าใจ นะครับ เนื้อหาและบทเรียนในภาคทฤษฎีมากขึ้น และในความรู้ที่นักศึกษาได้เรียนมาจากในเทอมหนึ่งเนี่ย มันจะสามารถช่วยต่อยอดนักศึกษาเข้าใจในเทอม2ได้ ซึ่งมาถึงขณะนี้นักศึกษาคง เรียนจบในหัวข้อของฌานเรียบร้อยแล้ว ในเทอม2เนี่ยนักศึกษาจะได้เรียนเกี่ยวกับฌาน นะครับญาณ วิปัสสนา และหลักสูตรต่างๆของพระอาจารย์หลวงพ่อ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้นักศึกษาทุกท่านนะครับ สามารถผ่านเทอม2ได้ นะครับ อย่างราบรื่น และก็ต้องขอขอบคุณนักศึกษาทุกท่านนะครับ ที่ให้ความร่วมมือ ปฏิบัตินะครับ ตามกฎระเบียบของหลักสูตรสมาธิมาอย่างดียิ่ง นักศึกษาคงทราบแล้วว่าการทำสมาธิเนี่ยเกิดประโยชน์อย่างไรนะครับ จากการแสดงความรู้สึกในครั้งที่แล้วนะครับ นักศึกษาก็ได้แสดงความรู้สึกนะครับ ถึงการเปลี่ยนแปลงหลังจากนักศึกษาได้เรียนนะครับ ซึ่งผมก็มีความยินดีอย่างยิ่งนะที่นักศึกษาได้ประโยชน์จากการเรียนสมาธินะครับ และผมก็อยากจะเชิญชวนนักศึกษานี่ครับ มาเป็นสะพานบุญให้แก่รุ่นน้องต่อไปนะครับ ให้ได้รับประโยชน์อย่างที่ท่านได้นะครับ เนื่องจากเราจะเปิดหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิออนไลน์รุ่น3ประมาณเดือนกุมภาถึงมีนานะครับ พ.ศ. 2565 ผมก็อยากให้นักศึกษาเนี่ยเชิญชวนนะครับ คนที่ท่านใกล้ชิดหรือคนที่ท่านอยากให้มาเรียนหลักสูตรนี้นะครับ ก็ขอเชิญชวนกันมา และนักศึกษาท่านใดนะครับ อยากจะเป็นพี่เลี้ยงนะครับ อยากมาช่วยดูแลน้องๆอย่างที่พี่เลี้ยงได้ดูแลท่านทุกท่านก็เชิญนะครับ ในโอกาสนี้นะครับ ผมก็ต้องขออาราธนานะครับ พระบารมีของพระอาจารย์หลวงพ่อของเราช่วยอำนวยพรให้นักศึกษาเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละและประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมครับ สาธุครับ
We're not turned away, but get my recharge. We don't come together with our
สวัสดีค่ะ นักศึกษาวิทันตศาสตร์สมาธิออนไลน์ รุ่นที่2ดิฉัน นางนีรนุชจิรชัยสุทธิกุล อาจาริยสาประจำสาขา10วัดคลองพลอย เป็นตัวแทนครูที่ปรึกษา ณ โอกาสนี้ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาทุกท่าน ที่ผ่านความวิริยะอุตสาหะ และมีการจัดการบริหารเวลาของตนเอง จนการเรียนลุล่วงไปได้ด้วยดี และจนได้มาเรียนต่อในเทอมที่2ขอแสดงความยินดีอีกครั้ง ดังนั้นในการเรียนเทอมที่2ก็จะดำเนินการเรียนไปตามปกติ แต่ถ้านักศึกษามีข้อขัดข้อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน การทำงาน และจะส่งผลกระทบกับการเรียนก็คือเวลานั่นเอง ไม่สามารถบริหารจัดการได้ เครียด ต้องการความช่วยเหลือ พี่เลี้ยงและครูที่ปรึกษายินดีที่จะช่วยกัน เราต้องมาช่วยกัน พูดคุย ช่วยกันแก้ไข ช่วยกันหาทางเดินใหม่ เพื่อแก้ปัญหานั้นให้รุ่ร่วงไปได้ ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะคุณครูที่ปรึกษาทุกท่านยินดีที่จะช่วยเหลือนักศึกษาทุกท่าน เพื่อให้เราทุกคนได้เดินไปถึงจุดหมายปลายทางเดียวกัน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง หรือตกหล่นระหว่างทาง ในนามครูที่ปรึกษา ขอส่งแรงใจและเป็นกำลังใจให้นักศึกษาทุกท่าน ไปถึงฝั่งฝัน ครบทุกคน สวัสดีค่ะ
Like bright star.
The sun is shining, shining by the power of hope.
สวัสดีค่ะ นักศึกษาหลักสูตรวิทันทศาสตร์สมาธิออนไลน์รุ่นที่
The sun is shining,
2 ทุกท่านนะคะ มาลีตั้งประยูรเลิศค่ะ
shining,
หรือที่เรียกว่าอาจารย์ไก่นะคะ
always shining, always.
ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาทุกท่านนะคะ ที่ฝ่าฟันเรียนจนจบเทอมที่ 1 ผ่านพ้นมาได้นะคะเท่าที่ทราบนี่หลายท่านเนี่ยไม่เคยเรียนสมาธิมาก่อนเลยนะคะ แต่ก็ได้ปฏิบัติและเรียนทฤษฎีมาจนกระทั่งเราสามารถผ่านเทอมที่ 1 มาเข้าเรียนเทอมที่ 2 ได้นะคะ ก็อยากจะบอกว่าการที่เราเรียนผ่านเทอมที่ 1 มาเรียนได้เทอมที่2เนี่ยนะคะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ หลายท่านอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราอายุมากแล้วทำไมเราเพิ่งมาเรียนสมาธิในสภาวะวิกฤตการณ์ตอนนี้นะคะ ก็อยากจะบอกว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ การที่เราเข้ามาเรียนสมาธิได้เนี่ยมันต้องมีเหตุ ซึ่งพระอาจารย์หลวงพ่อท่านก็มักจะบอกเราเสมอนะคะว่าการที่มนุษย์เกิดมาเนี่ยการพัฒนาเนี่ยมันมีหลายอย่างนะคะ พูดง่ายๆคือไตรสิกขานะคะศีลสมาธิปัญญานะคะเพราะนั้นจะเห็นว่าการพัฒนาของมนุษย์เนี่ยนอกจากจะพัฒนาทางด้านกายภาพแล้วเนี่ยยังด้านจิตใจนะคะเพราะนั้นจะเห็นว่าการที่เราเรียนสมาธิเนี่ยนักศึกษาทราบมาแล้วนะคะจากเทอมหนึ่งว่าเป็นการช่วยให้เราเนี่ยเรียนสมาธิเพื่อวัตถุประสงค์คือสะสมพลังจิต พลังจิตก็คือกำลังใจนะคะทำให้เราฝ่าฟันทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ พระอาจารย์หลวงพ่อท่านก็บอกว่าถ้าพลังใจไม่มีเราก็จะทำอะไรไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการทำสมาธินอกจากเราจะได้ปฏิบัติ เรายังได้เรียนบทเรียนจากพระอาจารย์หลวงพ่อ ซึ่งก็ถือเป็นการที่ท่านได้เทศนาให้เรานะคะ เมื่อเราเรียนไปเรามีพลังจิตสะสมไปด้วย เราจะเกิดปัญญานะคะเพราะฉะนั้นการเกิดปัญญาของเราเนี่ยเราอาจจะ มีมาก่อน แต่การเรียนสมาธิจะทำให้จิตใจเราพัฒนามากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นในเทอมหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นแค่เบื้องต้นนะคะ แต่มันเป็นพื้นฐานอันยิ่งใหญ่ที่จะเรียนในเทอม2นะคะ เพราะฉะนั้น ในตัวแทนในฐานะเป็นตัวแทนแอดมินนะคะ ก็อยากให้กำลังใจทุกท่านนะคะ พยายามฝ่าฟันเรียนเทอม2ไปนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะคะ เราเรียนทฤษฎีแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าการปฏิบัติสำคัญนะคะ ถ้าเราเรียนแล้วเราไม่ปฏิบัติเลยเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกเหมือนทำอาหารแล้วไม่ได้ลิ้มรสอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการปฏิบัติเนี่ยสำคัญยิ่ง แล้วก็อย่างเทอมแรกที่พระอาจารย์หลวงพ่อท่านกล่าวให้เราฟังนะคะว่าใจเนี่ยเวลาที่เราไปบังคับมันเนี่ยเช่นบังคับนั่งสมาธิให้สงบเดินจงกรมเนี่ยมันมักจะมีมารผจญนะคะ ก็เป็นเรื่องสำคัญที่อยากให้นักศึกษาพยายามฝ่าฟันนะคะ ทำสมาธิเป็นการสร้างบุญกุศล อย่างที่พระอาจารย์หลวงพ่อท่านบอกอะค่ะ สมาธิทำแล้วได้พลังจิตเก็บข้ามภพข้ามชาตินะคะ เพราะนั้นก็อยากให้นักศึกษา มีกำลังใจฝ่าฟันในเทอม2ต่อไป ซึ่งจะต้องใช้ การทำสมาธิหรือเรื่องราวความรู้จากเทอม1มาต่อยอดในเทอม2นะคะ ก็อยากให้กำลังใจแล้วก็ในฐานะตัวแทนแอดมินนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ในทั้งหมด 5 ห้องนะคะ ก็ยินดีที่จะช่วยเหลือแล้วก็ประสานงานแก้ไขปัญหาทุกอย่างให้ลุล่วงไปด้วยดีนะคะ สุดท้ายก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ อย่าย่อท้อนะคะ ปฏิบัติสม่ำเสมอตั้งใจเรียนนะคะ แล้วมีปัญหาใดๆปรึกษาครูที่ปรึกษาและพี่เลี้ยงได้ค่ะ สุดท้ายขอบารมีพระอาจารย์หลวงพ่อให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการเรียนหลักสูตรวิทยาศาสตร์สมาธิออนไลน์ในเทอม2ด้วยดีนะคะ สวัสดีค่ะ
The wind is in the way of mountain. We are willing to go on with two feet and heart meditating, ignoring the noise. With imbued and inspired loves in heart.
ค่ะ สวัสดีค่ะ นักศึกษาวิทยาศาสตร์สมาธิออนไลน์รุ่น 2 วัดของพลอยทุกท่านนะคะ ดิฉันชนันทิดาสังขาวสุดค่ะ หรือพี่เลี้ยงนัตตี้นะคะ วันนี้เป็นตัวแทนของคณะพี่เลี้ยงทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนักศึกษาทุกท่านที่ให้ความร่วมมือในการเริ่มต้นเรียนตั้งแต่เทอมหนึ่งนะคะ ซึ่งอาจจะยังไม่เข้าใจวิธีการเรียนกฎระเบียบ การบันทึก แล้วก็ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ นักศึกษา ก็อาจจะได้คำแนะนำจากคณะพี่เลี้ยง ในแต่ละกลุ่มทุกท่านนะคะ ที่ นำพาให้ผ่าน เทอม1มาได้อะค่ะ ส่วนเทอม2พี่เลี้ยงก็ยังคงทำหน้าที่เหมือนเดิมนะคะ ยินดีและคอยช่วยเหลือ ในการแก้ไขปัญหาประสานงานต่างๆที่เกี่ยวกับการเรียนหลักสูตรวิทันตศาสมาธิ ออนไลน์ในครั้งนี้นะคะ สุดท้ายค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนักศึกษาทุกท่านนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในการเรียนเทอม2ทุกๆคนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
The sun is shining, shining by the power of heart. The sun is shining, shining, always shining, always shines. If you meditating mind, we're not turn away, but get my wishes. We all come together with the weird spring of love is shining like bright star.
The sun is shining.